โอเค วันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ Bitcoin นะเพื่อนๆ สามสี่ ข่าวนะครับรวมถึงมีกราฟที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับสำหรับหนี้ที่ตอนนี้สูงขึ้น โอ้โห สี่ร้อย trillion นะฮะหนี้ไม่มี limit Bitcoin ราคาก็ไม่มี limit หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้มุมมองจาก Bitwise มุมมองจากชาวนะฮะก็ค่อนข้างกาวใช้ได้นะเพื่อนๆ สองแสน เหรียญในปีนี้จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับอย่างเช่นกันนะก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยโอเคเรามาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับก็ตอนนี้ ยู เอส inflation นะครับตกลงมาถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเงินเฟ้อสหรัฐลงมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับคาดการณ์อยู่ที่ สองจุดหก ถือว่าลงมาแรงมากๆนะครับเยี่ยมเลยนะเพื่อนๆที่ตอนนี้เงินเฟ้อเราอยู่ใน progress ที่ดีนะครับลงมาเรื่อยๆในตอนนี้ก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าลงมาถึงสองเนี่ยเฟดจะ ลดดอกเบี้ยได้เร็วๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเป้าหมายของทางเฟดก็ต้องการที่จะให้ลงไปให้ได้ถึงสองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ bullish กับ Bitcoin แล้วก็กับหุ้นสหรัฐมากๆในครั้งครั้งนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูข่าวล่าสุดนะฮะทาง ซี อี โอ ของ Bitwise นะครับมองว่า Bitcoin นะฮะมีโอกาสจะพุ่งแรงปีนี้นะถึง สองแสน เหรียญ ต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับนะจาก นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เองนั่นแหละซึ่งเหตุผลนะครับก็คือดอลลาร์นะครับตอนนี้มันเริ่มเสื่อมค่าลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ถ้าเราดู ดี เอ็กซ์ วาย นะครับจะสังเกตได้เลยว่าลงมาจนถึงเลเวลที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆต่ำที่สุดนับตั้งแต่ในรอบตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าดอลลาร์ลง บิตคอยน์ก็มีโอกาสจะขึ้นนั่นเองนะครับนะซึ่งเขามองว่าน่าจะปิดได้ที่ สองแสน เหรียญในปีปีนี้นะครับนะอันนี้ Bitwise ว่ามานะครับรวมถึง Charles Hoskinson นะครับ ซี อี โอ Cardano นะครับนะก็มองคล้ายๆกันนะฮะนะว่า Bitcoin มีโอกาสจะพุ่ง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ในปีปีนี้สำหรับมุมมองของเขานะครับมองว่าภาษีที่เกิดขึ้นในตอนตอนนี้จะเป็นเรื่องที่จิบจอยมากๆนะครับหรือว่าทุกคนทั่วโลกเนี่ยจะเริ่มตระหนักได้ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ภาษีขึ้นเดี๋ยวเขาก็มีการเจรจากันเดี๋ยวมันก็เริ่มที่จะมีทางออกนะครับตอนแรกเนี่ยคนกลัวมากๆเนาะโอ้โหขึ้นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้คนก็เริ่มผ่อนคลายเริ่มโอเคพอมองเห็นว่าเดี๋ยวก็เริ่มมีการเจรจาตอนนี้ก็เห็นทางเวียดนามก็ไปเจรจาแล้วนะครับก็คิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องที่คนเริ่มชินอารมณ์โควิดช่วงแรกคนก็ตกใจแต่หลังจากนั้นคนก็เริ่มชินกันไปแล้วซึ่งคุณชาวนะครับก็มองว่าเรื่องการขึ้นกำแพงภาษีเนี่ยเป็นแค่เกมระหว่างสหรัฐกับจีนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่สิ่งที่เป็นประเด็นทำให้ตลาดคริปโตกลับมาคึกคักได้เนี่ยคือในเรื่องของกฎหมายใหม่สหรัฐโดยเฉพาะในเรื่องของร่างกฎหมาย stablecoin นะครับที่มีมาแล้วถูกต้องไหม ซึ่งจะมีการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับ stablecoin นะครับซึ่งเขามองว่าการที่กฎหมาย stablecoin ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลให้บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง Apple Microsoft Amazon เนี่ยนะฮะสามารถที่ใช้งานคริปโตผ่าน stablecoin ได้เพราะว่าถ้ามันมีกฎหมายรองรับ ก็สามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเพราะว่าเขาบริษัทใหญ่มากๆนะครับการที่จะไปใช้อะไรแปลกๆแบบที่ไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยบางทีเดี๋ยวโดนเอาได้นะครับแต่มีกฎหมาย stablecoin มาจะเป็นตัวหนุนที่ทำให้บริษัท tech ใหญ่ๆเนี่ยสามารถทำธุรกรรมโดยใช้ stablecoin ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศหรือว่าธุรกรรมขนาดเล็กได้นะอันนี้เป็นมุมมองของป๋าชาวนะครับนะ Charles Hoskinson เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าว Fartcoin กันบ้างนะครับก็ถือว่าพุ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะแล้วก็เราก็พอรู้นะครับนะว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเหรียญที่พัมแรงๆมากๆเลยเนี่ยต้นๆเลยก็คือเหรียญตดรู้เหรียญ Fartcoin นะครับนะเป็นอะไรที่แทบจะโยนตำราเศรษฐกิจทิ้งเพื่อนๆนะ เหรียญตดพัมนะครับนะในตอนตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นมีมแหละนะเพื่อนๆนะอย่าไปหาเหตุผลอะไรมากที่ว่าทำไมถึงพัมนะครับคงไม่มีใครรู้ที่แท้จริงว่าทำไมถึงพัมมันมีคนซื้อแหละนะเพื่อนๆก็ยังไง เรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันในตอนนี้เพราะว่าหลายคนเริ่มพูดถึงเหรียญตดกันแล้วนะครับนะแล้วก็ในช่วงวันนี้นะครับเหรียญตดพุ่งขึ้นมาอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีเตอร์ชิปออกมาแซวๆนะเพื่อน we need fart coin สำหรับตัว strategic reserve นะครับ เรียกได้ว่า strategic bitcoin reserve เนี่ยเริ่มจะไม่ work หรือเปล่านะครับเอาเหรียญตดไปแทนดีกว่านะครับนะอันนี้ฮ่าๆนะเพื่อนก็เป็นจุดที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบแล้วเนาะสำหรับเหรียญมีมก็เรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับมีมมีมนี้นะครับเราขอปิดท้ายด้วยชาร์ตชาร์ตนี้นะครับชาร์ตนี้น่าสนใจมากนะเพื่อน world debt นะฮะหรือว่า ปริมาณหนี้นะครับทั่วโลกนะเพื่อน world debt นะฮะ โอ้โห คือผมนับตัวเลขไม่ถูกเพื่อนน่าจะสี่ ร้อย trillion นะสี่ล้านล้านเหรียญนะฮะซึ่งมันขึ้นตลอดนับตั้งแต่ตอนช่วง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ขึ้นเป็นแบบ parabolic move ขึ้นไปเรื่อยๆฮะซึ่งก็มีมุมมองหลายๆมุมมองนะฮะ คุณควินเทนนะฮะมองว่า Bitcoin no top เพราะว่า debt ก็ no top เหมือนกันหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าพอหนี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะจะแก้หนี้ทำไงนะครับนอกจากการปริ้นเงินถูกต้องไหมซึ่งถ้าปริ้นไปเรื่อยๆปริ้นไปเรื่อยๆโอเคแหละแก้หนี้ได้แต่คือ Bitcoin ก็จะพัมไปเรื่อยๆได้นั่นเองถ้าหนี้ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับนะหรือว่าหลายๆคนก็มองว่า Bitcoin ไม่จำเป็นหรอกนะครับถ้าการเงินของโลกเนี่ยมันไม่ผิดเพี้ยนไปนะครับนะหรือว่ามันไม่มีการทำให้เงินเนี่ยระเหยหรือว่า ด้อยค่าลงไปเนี่ยหรือว่าไม่มีการแบบ ทำให้เงินที่ประชาชนถือเนี่ย อ่อนค่าลงไป Bitcoin ก็ไม่จำเป็นนะครับถ้าเงินมันสามารถที่จะคงมูลค่าไว้ได้จริงๆนะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะฮะหนี้สูงขึ้น parabolic move แบบนี้นะฮะ แล้วถ้ามีการปริ้นเงินซึ่งปริ้นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ Bitcoin ก็ยังเป็นสิ่งที่ ที่ตอบโจทย์ นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ นี่ไม่มีเพดาน Bitcoin ก็ไม่มีเพดานเช่นเดียวกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและขอบคุณเพื่อนๆที่ support กันด้วยนะครับผมได้โพสต์คลิปสำหรับ Exclusive Content ใหม่นะครับอยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้ขอบคุณทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ